สวัสดีครับ ผม Kru Pank นะครับ และนี่คือ ด็อกเตอร์ ชัว Channel ครับ คลิปในวันนี้นะครับ อาจารย์จะมาสอนวิธีในการดึงเอา Hardware ไอ ดี นะครับ หรือว่า HWID นั้นมาแสดงยัง TextBox ครับ โปรเจกต์นี้จะเป็น อี พี ที่ หนึ่ง นะครับ อาจารย์จะทำโปรเจกต์เกี่ยวกับการดึงรหัสฮาร์ดแวร์มาเข้ารหัสเพื่อทำเป็น Serial นะครับ หรือว่า Product Key ของผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ การดึงเอา Hardware ไอ ดี มาโชว์ยัง TextBox นะครับ เราจะมีวิธีการยังไง เข้าไปดูกันเลย โอเคนะครับ ในเบื้องต้นในเรื่องของการออกแบบนะครับ ฟอร์มนี้นะครับ อาจารย์มี TextBox อยู่ หนึ่ง ตัวนะครับ TextBox ตัวนี้อาจารย์ได้ตั้งชื่อว่า txt hwid เห็นไหมอ่ะนะครับ จากนั้นนะครับในส่วนของ TextBox อาจารย์มีการตั้งค่า property เพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของค่า read only นะครับ เห็นไหม ในหัวข้อ read only ของอาจารย์นะครับ อาจารย์เซตเป็นค่า true นะครับ read only ก็คือสามารถอ่านค่าได้อย่างเดียวนะครับ สามารถแสดงค่าได้นะครับ แต่เราไม่สามารถ input ค่าอะไรลงไปได้นะครับ ในส่วนของ text box ตัวนี้นะครับ แล้วก็อาจารย์มีการเซตในหัวข้อ text align นะครับ ให้เป็น center นะครับ โอเคนะ และนี่คือค่า property ของ text box นะครับ ส่วน button นะครับ อาจารย์ก็จะมี button อยู่หนึ่งตัวเช่นกันนะครับ ในฟอร์มนี้อาจารย์ตั้งชื่อว่า btn get นะครับนะค่า property ของเขาจะมีแค่นี้นะครับ จากนั้นนะครับในส่วนของการ coding นะครับอาอาจารย์จะวางโค้ดไว้นะครับ ในส่วนของโมดูลนะครับ โดยอาจารย์จะสร้างเป็นฟังก์ชันนะครับ เก็บไว้ในส่วนของโมดูลนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับให้คุณมาที่ Solution Explorer ด้านข้างนะครับ เห็นไหมสังเกตที่เมาส์อาจารย์นะครับ จากนั้นนะครับคลิกขวาที่ชื่อของโปรเจกต์ของเรานะครับ เห็นไหมนะครับ เลือก Add นะครับ แล้วเลือกที่โมดูลนะครับ ในส่วนของชื่อโมดูลนะครับ อาจารย์จะตั้งชื่อว่า my function นะครับ โอเค my f u n c t i o n นะครับ จากนั้นกดที่ปุ่ม add นะครับ เพื่อทำการ add โมดูลเข้ามานะครับ จะสังเกตเห็นว่าในส่วนของ Solution Explorer ด้านข้างนะครับ ก็จะมีโมดูลที่เราเพิ่งสร้างไว้เมื่อสักครู่นี้ปรากฏขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับโค้ดฟังก์ชันของอาจารย์นะครับ อาจารย์จะวางไว้ในส่วนของโมดูลนี้เลยนะครับ โดยอาจารย์จะคลิกนะครับ เห็นไหมเข้ามาในส่วนของโมดูลแล้วนะครับ จากนั้นจะประกาศเป็น friend function ครับ fri นะครับ friend นะครับ ฟังก์ชันครับ f u n c t i o n นะครับ ฟังก์ชันนี้อาจารย์จะตั้งชื่อว่า get hwid นะครับ พิมพ์ตัวใหญ่ไปเลยนะครับ get underscore hw id เห็นไหมนะครับ จากนั้นนะครับวงเล็บเปิดปิดให้เขาหน่อยนะครับ อย่างนี้นะครับวงเล็บเปิดปิดอย่างนี้นะนะครับ แล้วก็ as ด้วย string นะครับ type เขาจะเป็น string นะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ enter ครับอ่าจะสังเกตเห็นว่าในส่วนของ end function จะมีบรรทัดนะครับ บรรทัดสีเขียวปรากฏขึ้นใต้เขานะครับ ไม่ต้องตกใจนะ โอเคนะครับ จากนั้นประกาศตัวแปรขึ้นมาอีกหนึ่งตัวครับ เป็น dim นะครับ W M I นะครับ as ด้วย object นะครับอย่างนี้นะครับ ให้มีค่าเท่ากับ get object นะครับ get object นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดปิดนะครับ ในส่วนนี้นะครับโค้ดในจุดนี้นะภายใน double quote เดี๋ยวอาจารย์จะแปะไว้ใต้ลิงก์นะครับ เพื่อกันความผิดพลาดในการพิมพ์นะครับ อาจารย์จะพิมพ์ win m g m t h นะครับ colon ตามด้วยวงเล็บ array ก็คือวงเล็บนี้เห็นไหมนะครับเขาจะอยู่ตรงบอใบไม้กับตรงลอลิงนะครับ วงเล็บ array นะจากนั้นเข้ามาในวงเล็บนะครับ แล้วพิมพ์ i m p e r นะครับ s o n A T I O N และก็ level นะครับ V E L อย่างนี้นะครับ มีค่าเท่ากับ I M P E R S O N A T E ภายในวงเล็บ array จะมีโค้ดอยู่แค่นี้นะครับ จากนั้นออกมาจากวงเล็บ array นะครับ เห็นไหม ตอนนี้เรายังอยู่ภายใน double quote นะครับ แล้วพิมพ์เครื่องหมายตกใจนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ backslash สองที เห็นไหมนะครับ จากนั้นพิมพ์จุดแล้วก็พิมพ์ backslash นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า root นะครับ R O O T นะครับ พิมพ์ backslash อีกหนึ่งที แล้วพิมพ์ C I M V สอง อย่างนี้นะครับ นะ โอเค จากนั้นนะครับออกมาจากวงเล็บแล้ว enter ครับ ประกาศตัวแปรเพิ่มอีกหนึ่งตัวก็คือ dim นะครับ เป็น data underscore processor นะครับ P R O C E S S O R S นะครับ as ด้วย object นะครับ จากนั้นให้มีค่าเท่ากับ W M I นะครับ ก็คือตัวแปรที่เราประกาศไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ W M I นะครับ แล้วก็ dot ด้วย e x e c q u e r y อย่างนี้นะครับในจุดนี้มันจะไม่ขึ้นเองนะนะครับ เราจะต้องพิมพ์เอานะครับ วงเล็บเปิดปิดนะครับ แล้วก็ใส่ double quote เข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์โค้ดข้างในว่า select นะครับ S E L E C T นะครับ select star from F R O M นะครับวรรคด้วย win นะครับ W I N สามสอง นะครับ underscore ด้วย processor นะครับ P R O C E S S O R อย่างนี้นะครับนะในจุดด้านหลังเห็นไหมอ่ะตรงนี้นะครับมันมันมีการเว้นวรรคหนึ่งทีเดี๋ยวอาจารย์จะ ลบนะช่องว่างออกนะครับ ให้เขาต่อกันนะ จุดนี้นะครับ จากนั้นก็ enter ลงมานะครับ แล้วก็พิมพ์ตัวแปรอีก หนึ่ง ตัวนะครับ เป็นตัวสุดท้ายนะครับของฟังก์ชันนี้ก็จะเป็น dim วรรคด้วย C P U ครับ C P U นะครับ underscore I D S นะครับ อย่างนี้นะครับ as ด้วย string นะครับ นะครับ ให้มีค่าเท่ากับช่องว่างไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ค่าเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ภายหลังนะครับในจุดนี้นะโอเคนะครับ จากนั้น enter ลงมาสัก สอง ทีนะครับ แยกโค้ดเป็นส่วนๆไว้นะครับ จะได้ดูง่ายขึ้นนะ ใช้คำสั่ง for else ครับ f o r นะครับ นี่นะครับ อันที่ สอง เห็นไหมนะครับวรรคด้วย C P U นะครับ ตัวแปรชื่อว่า C P U นะครับ ที่เราประกาศไว้ในส่วนของคำสั่ง for else นะครับ as ด้วย object นะครับ O B J อย่างนี้นะครับนะ in ด้วย data process นะครับนะ data process ก็คือตัวแปร data process ใช่ไหมครับอ่ะ data processor นะ อย่างนี้นะครับ จากนั้น enter ลงมานะครับ แล้วพิมพ์ C P U underscore I D S ก็คือตัวแปรเมื่อสักครู่นี้นะครับ C P U นะเห็นไหม นะครับ ให้มีค่าเท่ากับ C P U underscore I D S นะครับ แล้วพิมพ์เครื่องหมาย and นะครับ จากนั้นวรรคนะครับ พิมพ์เครื่องหมาย double quote นะครับ จากนั้นพิมพ์เครื่องหมายคอมมานะครับ จุดนี้สำคัญนะครับ พิมพ์เครื่องหมายคอมมาเสร็จแล้วนะครับ ให้วรรคหนึ่งที นะครับ จากนั้นค่อยพิมพ์เครื่องหมาย double quote ปิด นะ จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีช่องว่างอยู่หนึ่งช่องนะครับ ในจุดนี้นะ จากนั้นนะครับวรรคอีกหนึ่งทีพิมพ์เครื่องหมาย and นะครับ จากนั้นพิมพ์คำว่า C P U dot ด้วย P R O C E S S O R และก็พิมพ์ตัว I ใหญ่แล้วก็พิมพ์ตัว D นะครับ พิมพ์ตามให้หมดนะครับ ทุกตัวเลยนะครับ พิมพ์อย่างนี้นะครับ C P U processor I D นะครับ อย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับเอาเคอร์เซอร์เมาส์มาไว้ในส่วนของ next เห็นไหมนะครับอ่าแล้วก็ enter ลงมาหนึ่งที่นะครับ จากนั้นพิมพ์ if นะครับ if วรรคด้วย C P U underscore I D S นะครับ dot length นะครับ L E N อย่างนี้นะครับ dot length นะครับ มีค่ามากกว่า ศูนย์ นะครับจริง T H E N นะครับ แล้วก็วรรคเลยนะนะครับ ไม่ต้อง enter ลงมานะครับวรรคด้วย C P U underscore I D S นะครับ ให้มีค่าเท่ากับ C P U underscore I D S dot ด้วย substring นะครับ S U B นะครับ substring อย่างนี้นะครับ จากนั้นวงเล็บเปิดปิดนะครับ ใส่เลขสองนะอย่างนี้นะ สุดท้ายนะครับออกมาจากวงเล็บแล้วพิมพ์ enter ลงมาอีกหนึ่งทีนะครับ แล้วพิมพ์ return ครับ ret นะครับ แล้วก็ return ค่าอะไรนะครับ return ค่า C P U นะครับ C P U underscore ids อย่างนี้นะครับ แล้วคลิกที่ว่างหนึ่งทีจะสังเกตเห็นว่าเส้นสีเขียวใต้ end function นั้นหายไปนะครับ substring มันตัดตัวไหนออกไปนะครับ มันตัดช่องว่าง และก็ตัวนี้ออกไปเห็นไหม ตัดช่องว่างแล้วก็คอมมาออกไปนะครับ ในจุดนี้นะ มันอยู่ที่การประยุกต์ใช้โค้ดนะครับ โค้ดในการเรียกใช้งาน HWID นะครับ หรือว่า Hardware ID นั้นมีเยอะนะครับ มีหลากหลายวิธีในการเรียกใช้งานนะครับ อาจารย์ใช้โค้ดนี้นะครับ ในการเรียกใช้งานนะ โอเคนะครับ โค้ดใน my function จะมีอยู่แค่นี้นะครับ ในโปรเจกต์นี้นะ จากนั้นนะครับให้เราดับเบิลคลิกในส่วนของ frmhwid.vb นะครับ ก็คือฟอร์มที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะดึง Hardware ID ขึ้นมาโชว์นะครับ จากนั้นนะครับดับเบิลคลิกที่ปุ่ม Show HWID นะครับ หรือว่า button ที่เอาไว้เรียกใช้งานนะครับ อ่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับให้อ้างถึง text box ครับ text box ของเราชื่อว่าอะไรนะครับของยันชื่อว่า txt hwid นะครับ ใส่นามสกุลก็คือ .text ให้มีค่าเท่ากับ get นะครับ hwid นะครับ แล้วก็ enter โค้ดจะมีอยู่แค่นี้นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามารันทดสอบกันครับ ในเบื้องต้นนะครับ หลังจากที่เราทำการเปิดฟอร์มขึ้นมานะครับ ก็จะไม่มีอะไรนะครับ จากนั้นกดที่ปุ่ม show HWID นะครับ เครื่องจะมี error นะ อ๋อ เดี๋ยวนะบรรทัดนี้ error นะครับ impersonation อ่ะผมเขียนคำว่า level ผิดนะ ในส่วนของโมดูล my function นะครับ ในส่วนของฟังก์ชัน get hwid นะครับคำว่า level เห็นไหม level ต้องเป็น le นะครับ ไม่ใช่ la นะ โอเคนะ แก้โค้ดจุดนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาเรียกใช้งานกันอีกทีหนึ่งครับ จากนั้นนะครับกดที่ปุ่ม show HWID นะครับ เมื่อกดแล้วนะครับ เครื่องจะมีอาการค้างอยู่ประมาณ สอง วิถึง สาม วินะครับ แล้วแต่ความเร็วของเครื่องนะครับนะ จากนั้นนะครับจะมีการโชว์รหัสขึ้นมาเห็นไหมครับ รหัสนี้จะมีอยู่ สิบหก ตัวนะอ่าเดี๋ยวอาจารย์นับนะครับอ่านับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะครับ HWID จะมีอยู่ทั้งหมด สิบหก ตัวนะครับนะถ้าเราใช้โค้ดนี้นะครับ และนี่ก็คือการเรียกใช้งาน HWID นะครับ ใครที่มีข้อสงสัยที่อยากจะซักถามนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ และก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปจาก ด็อกเตอร์ ชัว Channel ครับ ขอบคุณครับ